นะเป็นอะไรที่นะครับ FC นะหดหู่มากนะแต่อย่าเพิ่งไปสรุปนะ FC นะบอกได้เลยอย่าเพิ่งไปสรุป ก็ต้องรอการสอบสวนก่อนนะครับ FC ต้องรอการพิสูจน์ทราบก่อนสอบสวนก่อนอย่าเพิ่งไปสรุปเขานะครับว่าเขาผิดหรือไม่ผิดยังไง ต้องรอบทสรุปไปซะก่อนนะ FC ต้องรอบทสรุปก่อน ใช่ไหม เรายังเพิ่งไปตัดสินใครทั้งนั้นนะครับ ถ้าข่าวยังไม่ได้กรองนะครับ FC นะ เพราะว่าแต่ว่าถ้าเรื่องพูดถึงเรื่องโดนรวบเนี่ยโดนจับเนี่ยโดนไปแล้วนะครับโดนไปเรียบร้อยแล้วตรงนี้นะครับ อันนี้เขาก็จะมาต่อสู้นะครับ FC มาต่อสู้ทางความ บริสุทธิ์นะครับว่าเขาจะต้องทำการบริสุทธิ์ของเขาได้ยังไงแบบไหนนะครับ แต่ก็ต้องให้เขา มีจุดยืนอยู่ในสังคมบ้างนะครับ FC นะว่าเขากระทำเพียงความผิดหรือไม่นะครับอันนั้นก็เราก็ต้องมาพิสูจน์กันนะครับ ก็จะมีขั้นตอนของการพิสูจน์ทราบนะครับว่าเขาได้กระทำความผิดนั้นจริงหรือเปล่า แล้วก็มีหลักฐานมัดตัวได้หรือไม่ ถ้าไม่มีก็ถือว่ายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะครับ FC แต่เรื่องเขาโดนจับนั้นโดนแน่นอนครับโดนไปแล้วนะครับ หลายๆอย่างนะ เขาได้พูดเหมือนพูดง่ายๆว่า พยายามจะโยงไปให้คนอื่น รับผิดชอบนะพยายามจะหาหลักฐานอื่นมา กลบเกลื่อนลบล้างนะครับในเรื่องความผิดต่างๆนะ FC นะ มันก็เลยดูแล้วเนี่ยมันก็เลยเป็นแบบไม่ธรรมชาติเท่าไหร่ มันไอ้พวกนี้มันพิสูจน์ได้หมดแหละ FC แอดบอกได้เลยพิสูจน์ได้หมดไม่ว่าคุณจะทำอะไรยังไงนะยิ่งปัจจุบันเนี่ยยิ่งมีกล้องวงจรปิดด้วยนะครับยิ่งมีไทม์ไลน์ตอนนี้เขากำลังไล่อยู่นะครับไทม์ไลน์ ก <coughs> ล้องวงจรปิดนะครับ นะเวลาที่หายไปเห็นไหมเหมือนกันเลยเขาก็จะพิสูจน์แบบเดียวกันทั้งนั้นนะครับ เวลาที่เหลืออยู่วันเวลาที่หายไปเป็นแบบไหนยังไงเนี่ยเขาก็จะพิสูจน์ตามนั้นเลย ว่า วันนี้ วันที่เท่านี้ คุณไปไหน คุณบอกว่าคุณไปกินข้าว กินข้าวร้านไหนล่ะ <chuckles> มันตอบได้นะ เวลามันเพิ่งผ่านไปไม่กี่วันเนี่ย มันตอบได้ กินข้าวร้านไหนเขาก็จะระบุได้นะครับ วันไหนมา แม่ค้าเขาก็จะได้บอกได้ว่าเอ้ย วันนี้แกมากินไอ้ข้าวร้านฉันนะ อะไรอย่างเงี้ย <coughs> ก็ต้องมีคนเห็น แม่ค้าก็ต้องรู้จัก <coughs> ใช่ไหม เพราะเป็นคนรู้ที่พื้นที่ เป็นคนที่เห็นกันอยู่บ่อยๆ เห็นกันประจำนะครับ ถ้าอยู่นานๆเนี่ยก็จะรู้จักกันพอสมควร เพราะฉะนั้นมันบิดเบือนไม่ได้หรอก นะ มันบิดเบือนไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเฝ้าดูกันต่อไปนะครับว่าเรื่องนี้มันจะไปจบที่ตรงไหน แต่เรื่องนี้นะบอกได้เลยว่ามันกระทบกระเทือนจิตใจหลายๆอย่างนะครับ บอกได้เลย ถ้าเขากระทำความผิดจริงเนี่ย บอกได้เลยว่าโอ้โหนะมันก็กระเทือนเหมือนกันนะ FC นะ พูดถึงความกระทบกระเทือนจริงๆ นี่แหละ FC นะครับ คุณ AI คุณนะครับ ก็ว่ากันนะครับ วันนี้ก็เป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ FC นะข่าวพวกนี้นะครับ แต่มันก็ต้องเล่าแหละเพราะว่ามันจะได้เป็นอุทาหรณ์เนาะเป็นบทเรียนอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ว่าภัยนะครับต่างๆที่เข้ามาเนี่ย ส่วนมากมันจะเป็นภัยใกล้ตัว ภัยไกลตัวเนี่ย มันมีเหมือนกันถามว่ามีไหมมี แต่มันก็ไม่เยอะ แต่ถ้าภัยใกล้ตัวเนี่ยมันจะมีเยอะ แล้วก็มันจะทำให้เราเนี่ยตายใจมากที่สุด เพราะอะไร เพราะว่ามันใกล้ตัวเกินไปไงใกล้ตัวเกินไป เป็นอะไรที่มันคิดไม่ถึงอะว่าจะเป็นไปได้ บางอย่างเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ แต่เราก็มันก็เป็นไปแล้ว <chuckles> มันเป็นไปแล้วหลายๆอย่างนะครับ เราถึงเชื่อได้นะครับ ว่ามันเป็นจริงเว้ยนะครับ คุณว่าสีตานะครับ สวัสดีช่างบอยด้วยนะครับผม AI นะครับเนาะทักทายกันนะครับ FC เนาะก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ FC เนาะนี่แหละ เราถึงต้องเอามาพูดกันนะครับ FC ก็ยังไงก็ขอให้น้องนะครับ ปลอดภัยนะครับ FC นะ ตอนนี้กำลังอยู่ ICU ถึงขั้น ICU ทีเดียวนะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะ ICU ถือว่าอาการหนักพอสมควรเลยล่ะ หนักมากด้วย ก็ขอให้ปลอดภัยนะครับ ยังไงก็จะมีการ ตรวจสอบนะครับไม่เรื่องนี้ไม่ซับซ้อน FC บอกได้เลยนะแอดกล้าพูดได้เลยว่าเรื่องนี้ ไม่ซับซ้อนแรงจูงใจไม่ต้องถามนะครับเรื่องแรงจูงใจเรื่องอะไรต่างๆนะ มันมีอยู่แล้วแล้วก็ เป็นอะไรที่มันค้านสายตานะครับ ค้านความรู้สึกหลายอย่าง ค้านสายตาแล้วก็ค้านความรู้สึกหลายอย่างนี่แหละ โอ๊ตเชียงใหม่นะครับสวัสดีครับผมนะครับ ทักทายกันนะครับช่วงเย็นๆนะครับ FC เนาะ มืดแล้วหรือครับแอดแดงนะมืดแล้วนะครับนะตอนนี้ก็6 โมงแล้วนี่นะครับ6 โมงกว่าแล้วนะครับ มืดแน่นอน อ่ะนี่ FC นะครับ วันนี้เราก็ติดตามข่าวสารนะครับหลายหลายเรื่องพอสมควรเลยนะครับ หลายเรื่องพอสมควร แต่ส่วนมากมันก็จะเป็นเรื่องภายนอกนะครับเรื่องทั่วไปนะครับเรื่องสังคมนะครับสังคม ใครด่วนรวบนะ <laughs> ป้าจี๊บเนี่ย ป้าเจี๊ยบ พ่อน้องโดนรวบไปแล้ว FC นะครับ อ๋อเชียงใหม่พระอาทิตย์ยังไม่ตกเลยใช่ไหม ก็ เชียงใหม่เนี่ย ระหว่างที่นี่กับเชียงใหม่เนี่ยที่นี่มันเป็นฝั่งตะวันออกนะถ้าพูดถึงอย่างนั้นนะ ที่นู่นจะเป็นฝั่งตะวันตกเพราะฉะนั้นมันก็ไม่น่าจะมืดเร็วหรอกนะครับ คุณจิราพรนะครับสวัสดีครับผม ก็พ่อน้องไงรู้จักไหมเนี่ยพ่อน้องเนี่ย ตามหลักเขาต้องเรียกกันอย่างนั้นอยู่แล้วนะ <laughs> อยู่ที่ไหนนะครับต้องว่ากันนี้ พ่อน้องไหนนะครับ พ่อน้องที่อยู่ ชลบุรีนะครับชลบุรีดีกว่านะ พ่อน้องที่อยู่ชลบุรี ตอนนี้เอาง่ายๆตอนนี้กำลังข่าวกำลังคึกโครมมากเลยนี่ ยังเห็นพระอาทิตย์อยู่เลยครับใช่ไหมโอ้นะครับ เพราะว่า เขาหลอกว่ามีผู้ชายนะครับ3 คนนะ มาทำการ หลอก น้องเข้าไปนะครับไปทำอนาจารว่าง่ายๆอย่างนั้นนะครับ FC แต่มันเป็นคำพูดของเด็ก ทำไมถึงเด็กเขาพูดแบบนั้น ใช่ไหม ใช้เวลาแอดว่าขอเวลาอีกสักวันสองวันรู้เรื่อง นะ ขอให้น้อง ดีขึ้นมาสักหน่อย ให้น้องอาการดีขึ้นเรื่อยๆแล้วกัน เรื่องราวนี้ มันต้องจำนนด้วยหลักฐาน นะจำนนด้วยเหตุและผล มันไม่ได้ซับซ้อนหรอก ไม่ได้มีสลับซับซ้อนใดๆทั้งสิ้นเลย สั้นๆเลย ผิดคือผิดนะ FC นะครับบอกกันว่าอย่างนั้นนะถูกคือถูกนะครับเราไม่ปักปำใครนะ ไม่มีคำว่าปักปำใคร ถูกคือถูกผิดคือผิดนะครับ ถ้าคุณกระทำความผิดคุณต้องรับโทษพันไปนะ รับโทษหนักด้วยนะครับไม่ใช่ธรรมดา สาหัสหนักเลยล่ะ นี่แหละ FC นะครับก็ดูกันไปนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงที่น่าจะอากาศไม่น่าจะหนาวแล้วนะครับที่นี่เนาะอาจจะเย็นๆนิดหน่อยแต่ก็ไม่ถึงขั้นว่าหนาวนะครับ กลางคืนก็ตกลงมาสักประมาณ20องศาได้นะครับ18 19มีอยู่นะครับยังมีเหลืออยู่กลางคืนนะครับ ยังเหลืออยู่ แต่ว่า ถ้าดึกๆเนี่ยมันก็จะเย็นนิดๆนะครับเย็นขึ้นมาแต่ว่า ถ้าตอนกลางวันนี่จะออกร้อนนะครับ คนบ้านกกอกไม่ใช่นะครับคุณเพียงนะครับไม่ใช่ ไม่ใช่นะครับไม่ใช่สี่กอนะครับ อันนี้เป็นที่ชลบุรีนะครับชลบุรี เหตุเกิดน่าจะเป็นวันที่10หรือ11 12นี่แหละ12นะครับ11 12นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับผม เกิดที่อยู่ประมาณนี้นะครับตอนนี้วันที่เท่าไหร่16 17แล้วเนี่ยแต่ว่าวันนี้โดนรวบไปแล้วนะครับโดนรวบไปแล้ว ก็ต้องสู้เข้าสู่ขบวนการไปแล้วตอนนี้นะครับแต่ก็ยังแปลกใจว่า ทางแม่เขาเนี่ยนะครับแม่น้องเนี่ยนะครับเขาไม่เชื่อ ว่า พ่อเป็นผู้กระทำ นะ เขาก็ยังเชื่ออยู่ว่าน่าเป็นชาย3คนนั้นเขาว่าอย่างนั้นนะ น่าจะเป็นชาย3คนแต่ไม่เชื่อว่าพ่อเป็นผู้กระทำ แต่อะไรก็แล้วแต่นะครับมันขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน นะครับพยานหลักฐานแน่นอนนะงานนี้ สวัสดีนะครับ คุณโยโย่นะครับ สวัสดีครับผมนะ คุณแม่แอดเพนนะครับ สวัสดีครับผม นี่แหละ FC นะครับ บรรยากาศวันนี้ โอ้โห มืดเร็วเหมือนกันเนาะ <coughs> เดี๋ยวอีกหน่อยก็ ตะวันยังไม่ตกเลยนะครับ 18 นาฬิกาเนี่ยนะครับ กว่าๆเนี่ย ตะวันยังไม่ตกเลย อีกหน่อยก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ ยิ่งทางภาคเหนือเนี่ย ก็จะไม่ตกง่ายๆ จะไม่ตกง่ายๆกว่านั้นอีกนะ <coughs> ก็ยังสว่างอยู่ คุณสุจิตรานะครับ สวัสดีครับผมนะครับ ทักทายกันเนาะ FC นี่ก็ วันนี้ก็เป็น <coughs> ตอนนี้กำลังออกรายการอยู่ด้วยนะครับ FC นะ กำลังออกรายการอยู่ด้วยนะ เพราะว่าเขากำลัง ซักถามรายละเอียดนะครับ อัพข่าวหน่อยลุงนะ <coughs> คุณยายนะครับ ยายนโมนะครับ สวัสดีครับผม เรื่องไหนล่ะ บอกมาเลยนะครับ เรื่องไหน ถ้าเรื่องด่ากันนะคงจะไม่เท่าไหร่นะ เราคงจะไม่เข้าไปยุ่ง อ๋อ โดนรวบเรื่องอะไรนะ เอาคดีอนาจารไง นะครับ คดีอนาจารเด็กนะครับ นะ ซึ่งข่าวนี้มันดังมาประมาณ 2-3 วันแล้วก็กำลังนะครับ โดนร่วมเรื่องอะไร อนาจารเด็ก แต่อย่าคิดนะว่าเขาจะโดนนะครับ เพราะตอนนี้เขาก็ยัง เรายังไม่สามารถจะบอกได้เต็มปากว่าเขา มีความผิด ถึงว่าเขาจะโดนจับไปแล้วก็ช่างนะครับ เขาก็ยังต่อสู้นะครับ ถึงเขาจะ ทำแบบนี้นะครับ แต่ว่าเขาก็ยังมีการต่อสู้เรื่องคดีความอยู่ เพราะฉะนั้น อย่าเพิ่งไปว่าเขาผิดนะ เขาอาจจะมี เหตุผลแล้วก็ มีหลักฐานเอามาแก้ก็ได้นะ เป็นไปได้นะครับ อัพข่าวเพื่อนบ้านเหรอ <laughs> พม่าใช่ไหม พม่าตอนนี้เขากำลัง ไล่จับไอ้พวกนี้อยู่ไง จับ พวกคอลเซ็นเตอร์อยู่นะครับตรงนั้นนะครับ กำลังไล่จับคือกำลังสร้างภาพให้เห็นนะว่า เขากำลังจับแล้วก็ส่ง คนที่ถูกหลอกไป ทำงานน่ะส่งกลับมาที่ไทยก่อนแล้วให้ไทยเนี่ยส่งต่อ ไปที่ประเทศ ปลายทางนะครับเอาง่ายๆนะ <coughs> ก็จะเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้น เราก็ดูต่อไปว่าเขาจะสร้างภาพหรือไม่นะ อ๋อคุณไอ้ตรงปราสาท อะไรนะไอ้ธม อะไรเนี่ยจำชื่อมันเรียกยากเหมือนกันน่ะ มีอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างนะครับ แต่เขาคงไม่กล้าหรอกมายึดหรอกนะ กัมพูชาไม่กล้ามายึดคือเราทะเลาะกับกัมพูชาเนี่ยเยอะมาก FC ทะเลาะบ่อย โดนกันไปเยอะนะ ตุยกันไปก็เยอะ คือพูดง่ายๆว่า แสงยานุภาพนะหรือว่าศักยภาพมันต่างกันนะครับ คืออย่าให้สู้เลย นะเจ็บกันเยอะอ่ะพูดง่ายๆนะ อย่าให้ทำเลย ไอ้พวกเนี้ยมีปัญหาตลอดนะ ก็ตอนนี้อยู่ในพื้นที่อยู่ในระหว่างให้ เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบในพื้นที่น่ะจัดการเคลียร์อยู่นะครับ จะมาร้องเพลงชาติในแผ่นดินไทยเนี่ยมันก็คงจะลำบากแล้วล่ะนะ ใช่เขามาร้องเพลงชาติในไทยไง <laughs> ในไอ้ ปราสาทไอ้อะไรนะเรียกชื่อยากจริงๆไอ้ ธมอะไรสักอย่างเนี่ยนะ มันยึดไม่ได้หรอกพูดได้เลยใครจะยอมนะครับนะ คนไทยไม่ยอมหรอกนะครับ ไม่มีใครจะยอมหรอกไอ้เรื่องเสีย ถ้ารู้ว่าเป็นผืนแผ่นดินไทยแม้แต่สักกระเบียดนิ้วเดียวเองเนี่ยก็ไม่ได้แล้ว เอาจริงๆไม่มีทางหรอกนะครับ ใช่ครับผม มันทำไม่ได้หรอก FC บอกได้เลยมึงทำมึงตุยแน่เอาบอกตรงๆตุยแน่นอน แต่ไปพูดเรื่องรักชาตินี่ไม่ได้นะ มันจะลุกขึ้นพับพุบพับพุบพับเลยนะ เพราะฉะนั้นนะอย่านะครับอย่ามาจุดไฟพวกนี้นะครับ ก็คุยอยู่ไงเพราะว่าคนที่อยู่ที่นั่นก็ต้องคุยอยู่แล้วที่วัดอะไรตรงนี้แหละนะครับที่ปราสาทหรือวัดนี่แหละตรงนั้นนะ เขาก็คุยอยู่แล้วไอ้พวกนี้มันชอบ มันชอบอ้างเป็นกรรมสิทธิ์ทุกอย่างอย่าว่าแต่ไอ้ผืนแผ่นดินไทยเลย นะครับวัฒนธรรมต่างๆมันก็จะเอา